รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นแทรกคลื่นแซบในวันนี้ขอเสนอต่อเรื่องราวความวุ่นวายบนแท็กซี่ ของแก๊งคลื่นแทรกคลื่นแซบจะปั่นป่วนชวนขันขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยครับ
วันนี้อากาศดีนะคะพี่
ชิลมากเลยนะน้องนะเออ
อืม งี้แหละพี่ฝนมันเพิ่งหยุดตกไงก็ดีอะอากาศอย่างเงี้ย
เออ
ชิลๆดีอะ
คนเขาทำอะไรกันวะนั่นอืม
อย่างเงี้ยแหละพี่คนไทยไงชอบมุงมุงอะไรคงอะไรสักอย่างอะ
เออ
อืม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเบรกดูหน่อยดิ
เอ้ยพี่เอ้ยหยุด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 ดิ
น้อง
อ้าวพี่
เอาเอาว่าไงครับว่าไงครับ
นี่นี่พี่มีเรื่องรบกวนหน่อยได้เปล่าอ่ะ
เอาทำอะไรอ่ะ
พี่จะขอฝากของไปหน่อย
ฝากของฝากไปไหน
เออ แป๊บเดียวพอดีพี่มีธุระต่อจริงๆอ่ะก็เลยอยากเอาให้น้องอ่ะขับไปฝากข้างหน้าอีกประมาณสิบกว่าโล
อ๋อ ได้ได้ค่ะพี่
ท่านนึกขอบใจมาก
ได้ไม่เป็นไรค่ะค่ะ
มีน้ำใจมากเลยนั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาของมาก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ไอ้น้องไปให้เขารับฝากได้ยังไงเรา
นี่สิบกว่าโลเองเขาบอกก็หนูไปนู่นน่ะอุ้ยกว่าจะถึง
โอ้โหน้องไม่รู้จักเขาคนแปลกหน้าโธ่ย
อุ้ยแต่เขาก็ดูเป็นคนดีนะพี่
น้องครับเนี่ยทีหน้าทีหลังอย่าทำแบบนี้เลยเชื่อพี่แล้ว
เออนาพี่หนูจ่ายตังค์เดี๋ยวหนูให้พี่สองเท่าเลยก็ได้เนี่ย
อ่ะจริงเหรอเออมี
เออน้อง
เออ
น้ำใจครับ
เรียบร้อยแล้วพี่ฝากของแล้วนะ
ยินดีค่ะพี่โชค
ดูแลด้วยแล้ว
อีกสิบ
ดีนะ
กันนะอีกสิบ
โลก็ไปส่งนะ
คะ
โลเดี๋ยวมีคนมารอรับตรงโน้น
โอเค
อืม
เดี๋ยวพี่ไปธุระก่อน
ได้เลยครับพี่
ขอบใจมากขอบใจมาก
ค่ะ
น้องมีน้ำใจมากเลยนี่จ่ายสองเท่าพี่นะเออ
โอ้พี่ก็อย่างนี้แหละพี่แถวบ้านเนี่ยเขาก็เรียกหนูว่าโอ๊ยใจดีใจบุญ
<laughs> เออน้องใจบุญแต่น้องตดด้วยเหรอนี่เหม็นเหม็นมากเลย <laughs> น้องตดทำไมครับเฮ้ยกลิ่นมันตุ่ๆนะ
ว่า ไม่ ไม่ไม่นะพี่วันนี้ก็อาบน้ำมานะ
อืม
ใต้ร่มผ้าปะเนี่ยก็ไม่นะ
เฮ้ย มันกลิ่นแรงๆเว้ย เฮ้ย เฮ้ยควายใครวะเนี่ยเฮ้ยควายควาย
พี่ระวังจอนระวัง
ควายเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวัง
มาตัดหน้าได้ไงวะเนี่ยไปต่อดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย พี่ ไม่เอา เออไปสุวรรณภูมิมาค่ะ
อ๋อได้เชิญเลยครับ
ได้ค่ะของเยอะนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
ได้เนอะใส่ได้เนอะ
เดินเชิญเชิญเลยครับ เร็วๆหน่อยครับเดี๋ยวรถติด
ได้ค่ะเดี๋ยวขอเหยียบเหยียบเลยนะคะพี่
อืมเดี๋ยว เฮ้ย คุณ ทำไมไม่ไปนั่งที่ของคุณน่ะ
ไปเลย ของมันเต็มมาค่ะเนี่ยนั่งคมเกียร์เลยนะคะ ไปเลยค่ะพี่หนูรีบว้ายพี่เดี๋ยวตกเครื่องแล้วค่ะ ไปเร็ว
น้อง
ขับเลยค่ะ
พี่ขออะไรอย่างหนึ่ง ขอให้เรียกรถอีกคันหนึ่งได้ไหม
ทำไมอะพี่
พกมาจริงๆ พี่เป็นฆาตกรข่มขืนด้วย
เออพี่ครับ ผมขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะครับพี่
น้อง
เฮ้ยพี่อากาศมันร้อนแบบนี้มันก็ต้องเปิดแอร์นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้น้องช่วงนี้น้ำมันมันแพงแก๊สมันแพงช่วยพี่ประหยัดหน่อยเถอะ
ผมขออนุญาตเปิดกระจกแล้วกันนะครับพี่
เฮ้ยน้องน้องอย่าเปิดอย่าเปิด
<laughs> เอาเอาทำไมอ่ะพี่ก็นิดเดียวเอง ผมอยากจะเอาอากาศเข้ามาแทนการเปิด
ไม่ได้น้องเดี๋ยวลมมันโต้แล้วมันทำให้รถพี่เลยวิ่งช้าลง
โอ
และที่สำคัญเนี่ยอุณหภูมิในห้องโดยสารของพี่เนี่ยมันกำลังดีอยู่แล้วอย่าเปิดน้องเดี๋ยวเวลาหินดีดหรือแมงอะไรมันบินเข้ามาเดี๋ยวรถพี่เป็นรอยหมดฝุ่นฝุ่นเข้ามาเต็มหมดพี่อย่าเปิดอย่าเปิดน้อง
้ย นี่เดี๋ยวรูรูเล็กๆรูเล็กๆก็ไม่ได้พี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยตามเนี่ยแหละวิ่งเนี่ยดูไปอีกไม่ไกลหรอกอีกสามร้อยกิโลก็ถึงแล้วน้อง
โอ้โห งั้นขอเปิดเพลงแล้วกันนะพี่นะ
น้องไม่ได้
อ้าวทำไมอีกล่ะพี่แค่เปิดเพลงมันจะได้แบบมีบรรยากาศในการนั่งรถ
อย่าอย่าน้องดูดิพี่ขับรถอยู่เดี๋ยวมันเสียสมาธิ
โอ้ย
พี่กำลังใช้สมาธิอยู่
เปิดเพลงก็ไม่ได้ งั้นผมขอร้องเพลงแล้วกันนะครับ
น้องอย่าร้องได้ไหม
จะ อ้าวทำไมอ่ะพี่ร้องเพลงก็
มันทำลายสมาธิพี่เกรงใจคนอื่นเขาบ้างสมบัติผู้ดีเคยเรียนไหม
โอ้ยสมบัติพูดดงพูดดีอะไรกันพี่แค่เปิดเพลงเนี่ยเอ้าไม่เปิดก็ได้วะ
น้องหุบปากไปเลยดีกว่าพี่ว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้น้อง
โอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอนหลังแล้วกัน
น้องอย่า
อ่าทำไมอะครับพี่
เดี๋ยวน็อตกับฟันเฟืองของพี่สึก
โอ๊ย
นั่งหลังตรงไว้
อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ร้อนด้วย
พี่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้น้องพี่อยู่วงการรถทัวร์รถเนี่ยรถแท็กซี่เนี่ยอยู่มานานพี่ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรน้อง
โอ้ยเจอแล้ว โอ้เย็นแล้วเว้ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับพี่
เฮ้ย อันนี้ของเมียพี่เอาไปงี้ได้ไงนี่ถ้าเมียพี่จำกลิ่นเนี่ยดมมาไม่ใช่มือพี่เนี่ยตายเลยพี่ว่าเป็นคนอื่นเฮ้ยน้องทำไมน้องทำอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย เอ้า เฮ้ยพี่ขอยืมนิดเดียวเองนะอากาศมันร้อนอะไรจะงกขนาดนี้วะเนี่ย
ไม่ได้
กินขนมก็ได้วะ โอ้ย
เฮ้ย มากินในรถของผมได้ไง
ทำไมอ่ะพี่
เดี๋ยวมันหล่นมดขึ้นมาเนี่ยทำยังไงมันสกปรกไปหมดห้ามกินห้ามกินห้ามกิน
โอ้ ผมกินแบบอ้าวเฮ้ยขนมโอ้ยพี่อะไรของพี่เนี่ยอืมนิดนิดหน่อยหน่อยเตือนกันหน่อยสิครับพี่
โอ้ย เดี๋ยวมันเลอะไปหมดไม่ได้ก็คือไม่ได้ดูดิเดี๋ยวจ่ายตังค์บวกค่ามิเตอร์มาด้วยแล้วกัน
โอ้โหพี่ทำไมเกรี้ยวขนาดเนี้ย
นั่งเฉยๆอุปาก เออน้อง
ครับพี่
เดี๋ยวพี่ขอจอดแป๊บนะแก๊สมันจะหมดอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องแวะเติมหน่อยนึง
ไม่ได้
นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ เปิดกระจกลงไปถามเพื่อนๆแถวนี้ได้ไหม
ไม่ได้พี่เดี๋ยวฝุ่นมันเข้า ไม่ได้
นั้นเดี๋ยวพี่ขอใช้วอลหน่อย
เฮ้ยหยุดไม่ได้เลยพี่มันเปลืองไฟขณะที่ผมจะเปิดเพลงพี่ยังบอกว่ามันเปลืองไฟไงถ้าพี่ใช้วอลปุ๊บเนี่ยมันเปลืองน้ำมันมันจะขับได้น้อยลงนะพี่นะ
แต่ว่าตอนนี้แก๊สมันจะหมดแล้วนะ
จะหมดก็ช่างมันดิครับ
แล้วเราต้องมานั่งกินข้าวลิงอยู่ในรถอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ช่างหัวมันเลยครับพี่
แล้วน้องไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนแล้วครับ
พี่เปิดแอร์ให้ไหม
ไม่เอาครับ
พี่ให้ฟังเพลง
ไม่เอา
เออพี่ให้กินขนม
ไม่เอา
พี่ให้พัด
ไม่เอา
โชเฟอร์ พี่ขับรถดีจริงๆเลยขับนิ่งมากเลยอ่ะ
อืม
พี่ผมปวดหัวพี่มียาพาราเซตามอลวะ
อุ้ยใครเขาจะมี
มี
เอ้า
พี่มี
มีด้วยเหรอคะ
มี
พอดีเมื่อกี้ผมถลอกอ่ะอยากได้พลาสเตอร์ยามีไหมพี่
มี
เออ
มีทุกอย่างจริงว่ะ
เนี่ยแล้วพอดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวต่อเนี่ยพอดีหนวดมันงอกขึ้นมานิดนึงอ่ะอยากได้แหนบมีไหมพี่
โอ้ยสบายพี่มีอยู่แล้วแหนบอะมีหลายอัน
อุ้ยเอ้ยแบตแบตแบตโทรศัพท์จะหมดด้วยค่ะ
หรอ
มีแบบมีสายชาร์จไหมคะ
รุ่นอะไรมีเดี๋ยว power bank เอาไหม
อ้าวโอ้
เออได้ได้พี่มี
โห
อ๋อเฮ้ยนี่มีผู้ชายด้วยเหรอเนี่ย เออเออดาราเกาหลี
ดาราเกาหลี
มี
มี
น้องผมเนี่ย เมนหมดอ่ะ
มี
เมนมา
อ๋อ
มี
อ๋อเมน
มีมีผ้าอนามัยไหม
มี
มี
พอดีพรุ่งนี้วันพระ พี่มีพวงมาลัยไหม
โอ้ว่ะจะไปไหว้พระยังไม่มีเลย
อืม
ไม่มีอะดิ <laughs> อุ้ยเก่งว่ะคิดได้ไงวะสำเร็จสำเร็จ
ปี
มี
พวงมาลัยใช่ไหม
ใช่
พวงมาลัยแท้ๆ ฝากไหว้พระให้ด้วยนะ
พี่แล้วพี่จะขับยังไงอ่ะ
พี่ไปละไอ้น้อง
ไอ้พี่
แหม่เสียดายจังเลยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วครับ กลับมาพบกับคลื่นแทรกคลื่นแซบกันได้ใหม่นะครับในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอ้ยวิ่ง
ดีขึ้นดีขึ้นฮะ
วิ่งวิ่งแล้ว
ดีขึ้นมาหน่อยแล้วพี่
พี่ขึ้นมาขับหน่อย ขึ้นมา เอ้าขับ เฮ้ย
โอ้ย
พี่อย่าเล่นอย่างนี้อีกนะ ตกใจหมดเลย
มี